อ้าวมาแล้วลูกค้าตัวท็อปพิเศษ ที่ลูกค้ามองหาให้ลูกให้หลาน หรือลูกค้าจะเอาไป จับจ่ายตลาดก็ดีนะ ดีรถคันนี้ นี่ ของใหม่ๆมามีคนหา รุ่นนี้รุ่นท็อปรุ่นหายาก รุ่นท็อปรุ่นหายาก วันนี้เรามีโปรโมชั่นเลยนะ หลักหมื่นเราไม่ขายหลักแสนเราก็ไม่ขายมีโปรโมชั่นแถมกระจกให้หนึ่งข้าง รถรับรองสตาร์ทติดสตาร์ททีไม่ติด เราให้ฟรีสตาร์ท2ที3ทีติดเอาไปเลย นี่ขายตามสภาพลูกค้าดูก่อนแน่แน่ วิ่ง นี่มันจะน็อตมันจะไม่มีมันจะหลุด ไม่ต้องห่วงถ้าเอาไปแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าลูกหลานจะเอาไปแข่งเอาไปซิ่ง เพราะว่ารถรุ่นนี้ถ้าวิ่งแล้ววิ่งแรงลมกระแทกมันเขย่า แล้วมันจะหลุดลูกหลานท่าน ไม่มีทางจะขับเร็วได้แน่นอน ขยับทุกที่ น็อตไม่มี ของเราของดี ของดีหายากรุ่นนี้หายาก ไม่มีหรอกประเภทหมาเห่าแล้วเครื่องดับ รุ่นนี้ น้ำก็ไม่ต้องกลัวเพิ่งล้างมาสดๆรุ่นนี้ท็อป 10 หายาก ปี 53 ของเวฟนี่ท่อเรา ท่อเงียบไม่ใช่ท่อดัง วิ่งแล้วมันจะขยับมันจะดังหน่อยหนึ่งขยับนี่รุ่นนี้ท็อปรุ่นหายาก สตาร์ทครั้งเดียวไม่ติดต้องสตาร์ท3ที4ทีติดนี่แหละของแท้แน่นอน กาบข้างเราลูกหลานไม่ต้องห่วงเอ้ยซื้อไปแล้วลูกหลานมันจะเอาไปซิ่งเอาไปแข่งสนาม ไม่ต้องห่วงงั้นเอาไปซิ่ง วิ่ง20 40เสียงจะดังอยู่ตลอดเวลาก็อยู่ตลอดเวลาเพราะลูกหลานไม่ของท่านไม่กล้าขับแรงแน่นอนเพราะกลัวมันหลุดนี่คือของแท้ ประหยัด safety ปลอดภัย นี่ น็อตไม่มี ขายตามสภาพ พันไม่ขายหลักพันไม่ขายหลักหมื่นเราไม่ขาย เรามีโปรโมชั่นของแถมก็มี วันนี้โปรโมชั่นพิเศษของแถมเรานี่ถังกับฟองน้ำ ล้างรถแชมพูหาซื้อเองเราไม่มีแถม อันนี้ รุ่นนี้รุ่นหายากรุ่นท็อป กุญแจนะกุญแจจะหมุนยากหน่อยต้องขยับมาหน่อยนึงเพราะว่ากาบมันอันนี้ ไม้เหรอไม้300,000 กว่าวิ่งมาตั้งแต่ปี53ทนทานหายาก สีเดิมๆ แต่ในเล่มเป็นสีแดง บางคนสงสัยอ้าวสีแดงทำไมมันเป็นสีน้ำเงินได้โอ้อย่าไปสงสัยเลยครับ แม้กิ้งก่ายังเปลี่ยนสีนาลียังเปลี่ยนใจเหตุไฉนรถมันจะเปลี่ยนสีของมันไม่ได้นี่ ของแท้ถ้าได้ไปไม่มีผิดหวังนะคุณลูกค้านะ หายากของแถมโปรโมชั่นก็มีโปรโมชั่น ถังน้ำล้างรถและฟองน้ำ1ฟองเพื่อล้างรถแชมพูหาซื้อเองเราแถมกระจกอีกหนึ่งข้างนะคุณลูกค้านะ หายากหายากรุ่นนี้ ถามว่าต่อภาษีได้ไหมต่อได้เราต่อภาษีอยู่ตลอดทุกปี นี่ถ้าอยากได้มองหาคุณลูกค้า คุณพ่อบ้าน คุณแม่บ้านซื้อไปจับจ่ายตลาด ก็ดีซื้อไปให้ลูกหลานขับไปโรงเรียนก็ดี รถคันนี้ผ่านสนามมาเยอะไม่ว่าสนามกีฬาสนามฟุตบอลสนามแข่งผ่านมาทุกๆสนาม ไม่ต้องห่วงว่าลูกหลานจะเอาไปซิ่ง เอาไปโรงเรียนจะท่อดังตำรวจจะจับ ไม่มีท่อดังถ้าลูกค้าไป ให้ลูกหลานไปบิดไปโรงเรียนนะมันไม่กล้าบิดเกิน40-50หรอกเพราะบิดแรงท่อมันจะหลุด นะ ท่อมันรุ่นนี้โปรโมชั่นท่อโยกได้ วิ่งแรงกาบก็จะหลุด รุ่นนี้ขับไม่มีหลับ เพราะเราวิ่ง เพราะลมกระแทกมันจะดังก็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 อย่างนี้ตลอดทาง ไม่มีหลับตื่นตัวตลอดนี่มันจะดังอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาไม่มีหลับอ้าวคุณลูกค้าสนใจ ทักมาแชทมาได้ เวฟ125ปี53ทนทานไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เราไม่มี โปรโมชั่นแถมน็อตกุญแจ เราก็โปรโมชั่นแถมกุญแจหนึ่งดอก กระจกหนึ่งข้าง สตาร์ททีเดียวติดเราไม่ขายถ้าสตาร์ท3-4ทีติดเราขาย รีบๆทักแชทเข้ามาคุณลูกค้า